เดี๋ยวข้อนี้จะใช้เทคนิคลัดนะสำหรับโจทย์ที่มันมีการเพิ่มลดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับถ้าใครเข้าใจเทคนิคนี้เนี่ยน่าจะทำเสร็จภายในไม่เกิน30วินะครับ มาดูนะ หกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าถ้าเส้นทแยงมุมที่ยาวที่สุดเนี่ยเพิ่มขึ้น 50% ถามว่าพื้นที่เพิ่มจากเดิมกี่เปอร์เซ็นต์มาดูตรงคำว่าเพิ่มขึ้น 50% ก่อนนะครับ โจทย์แนวนี้ถ้าเราไม่รู้ความยาวด้านเดิมเท่าไหร่ ตอนหลังเท่าไหร่นะครับแล้วเปรียบเทียบกันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือกี่เท่ากี่เท่าเราสามารถสมมุติเป็นตัวเลขได้เลยนะเนี่ยอย่างเพิ่ม 50% ก็เราสมมติว่าเดิม100นะครับก็กลายเป็น150แต่ที่จะแนะนำจริงๆนะสำหรับกรณีที่เป็นพื้นที่นะ ให้เราหาร10นะครับ หาร10เสร็จตัวนี้จะได้เป็น10แล้วกลายเป็น15เดี๋ยวจะขอใช้ตัวนี้ เหตุผลเป็นไงเดี๋ยวจะอธิบายตอนแสงวิธีทำให้ดูนะ รูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่ากันนะ เส้นทแยงมุมที่ยาวที่สุดเนี่ยก็คือเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้นะ เนี่ยทุกเส้นยาวที่สุดหมดเลยนะ แล้วเส้นทแยงมุมเนี่ยเพิ่มขึ้น 50% ทุกเส้นนะครับเพิ่ม 50% เนี่ยเส้นทแยงมุมตัวนี้นะเพิ่ม 50% 50% แล้วก็ 50% จากคราวนี้2รูปนี้สังเกตดูนะครับว่ามันจะ คล้ายกันอยู่ เหตุผลเพราะว่ามุมภายในแต่ละมุมนะครับเนี่ยของหกเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมันจะเท่ากัน ส่วนรูปใหญ่ก็เหมือนกันมุมภายในนะครับแต่ละมุมมันก็เท่ากัน เนี่ยก็แสดงว่ามันก็ต้องเท่ากันเป็นคู่ต่อคู่นะครับเนี่ยทุกคู่เลยทั้ง6คู่ ก็เลยสรุปว่า2รูปนี้คล้ายกัน คราวนี้รูปเรขาคณิตใดก็ตามนะครับถ้ามันคล้ายกันนะเนี่ยเราจะใช้ทริคตรงนี้เลยนะก็คือพื้นที่ รูปที่2เมื่อเทียบกับรูปที่1นะ จะเท่ากับความยาวด้านนะครับของรูปที่2เทียบกับความยาวด้านของรูปที่1เสร็จแล้วยกกำลังสอง คราวนี้ตรงนี้นอกจากความยาวด้านนะครับอาจจะเป็นเนี่ยเส้นทแยงมุมก็ได้ ขอย่อนะหรืออาจจะเป็นความยาวรอบรูปก็ได้ เนี่ยเราสามารถเทียบทั้งเส้นทแยงมุมก็ได้ความยาวรอบรูปก็ได้หรือความยาวด้านก็ได้นะครับ แต่ข้อนี้เดี๋ยวขอสมมติความยาวด้านแล้วกันนะให้ของเดิมเนี่ยเป็น10เนี่ยความยาวเดิมเป็น10แล้วตอนหลังนะครับเป็น15แล้วก็จับเทียบกัน เนี่ยความยาวด้าน2นะครับ15หารความยาวด้าน1 10เนี่ยทั้งหมดยกกำลังสอง ไม่ต้องตัดนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเรากระจายกำลังสองเข้าไปเนี่ยตัวส่วนจะกลายเป็น100ตัวเศษนะครับเป็น225ถ้าส่วนเป็น100เนี่ย เวลาเปรียบเทียบว่าเพิ่มลดกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเราคิดว่ามันเทียบจาก100แล้วนะครับส่วนที่เพิ่มหรือลดเราก็ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลย เนี่ยเหตุผลนะครับที่บอกไปตอนต้นว่าทำไมถึงใช้10นะครับ จากตรงนี้ก็สรุปนะก็คือบวกขึ้นเนี่ยจับลบกันนะครับก็ได้125เนี่ย125จาก100มันตอบเลยครับเพิ่มขึ้น 125% คราวนี้เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าเปลี่ยนโจทย์เนี่ยสมมติว่าเพิ่มขึ้น 40% นะแล้วก็เลียนแบบเลยนะเนี่ยจาก100กลายเป็น140เพราะฉะนั้นจาก10ก็กลายเป็น14เนี่ยแทนไปเลยนะ สูตรเดิมนะครับเนี่ยก็เป็น14ส่วน10ยกกำลังสอง กำลังสองครับก็เป็น196ส่วน100เนี่ยเพิ่มขึ้น 96%